สวัสดีครับ หจก.รวมทรัพย์5นะครับ วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ ไคโตกรีนนะครับ เป็นสารสกัด สาหร่ายทะเลนะครับ ช่วยในการเปิดตาดอกติดผล แล้วก็ ฉีดแล้วเนี่ยจะทำให้ ยอด แล้วก็ดอกสมบูรณ์นะครับ ก็จะมีส่วนประกอบสาหร่ายทะเลเพิ่ม การออกดอกติดผล แล้วก็เหมาะสำหรับผลไม้พืชไร่พืชผัก แล้วก็ไม้ดอก ไม้ประดับนะครับ ของ QMAX ครับ ไคโตกรีนนะครับ นี้เราใช้กับ ทุเรียนเงาะ มะม่วงชมพู่ลำไยลิ้นจี่พุทรามะนาว มะขามหวานสตรอเบอรี่ องุ่นส้มหรือจะเป็นข้าวโพด ข้าวฟ่างข้าวบาเล่นะครับพวกผักคะน้าผักกาดหัวกวางตุ้งผักกาดขาวผักกาดดอกหอมกระเทียม ขึ้นช่าย ฉุยฉาย หอม มะเขือเทศนะครับมะเขือมะระ พริกแตงโมแตงกวาถั่วต่างๆนะครับไม้ดอกไม้ประดับใช้ได้ทุกอย่างเลยนะครับ เกิดว่าใครสนใจนะครับก็โทรเข้ามาสั่งซื้อกันได้นะครับกับห้างหุ้นส่วนจำกัดรวมทรัพย์5ครับยินดีจะส่งให้ครับ